ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำมันอายุ 1 เดือนพอดีครับ ตอนนี้ที่ปลูกผสมกับข้าวโพด ข้าวโพดนี่ไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นข้าวโพดที่ร่วงหล่นจากรถเกี่ยว แล้วพอเก็บเกี่ยวข้าวโพด แล้วผมก็เห็นว่าดินมันยังมีความชื้นอยู่ ผมก็เลยมาไถปลูกมัน แต่ข้าวโพดก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูในแปลงมันนะครับ ข้าวโพดขึ้นอยู่เต็ม แล้วผมก็ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกฉีดมัน แต่ก็โดนข้าวโพดไปด้วยนะครับ ดูความสวยงามจากวันนั้นมาวันนี้นะครับ วันนั้นอายุ 20 วัน แต่วันนี้อายุ 30 วันคือ 1 เดือนครับเนี่ยผมให้ดูนะครับ มันแดดอาจจะจ้าไปหน่อยนะครับ แต่ก็ให้ดูตอนแดดจ้าๆนี่แหละครับ เพราะว่าจะได้เห็นความสวยงามว่าข้าวโพดก็สดใสสวยงาม มันก็สวยงามครับผม นี่นะครับลำต้น ถือว่าสวยงามอยู่ครับเนี่ยครับ อายุ 1 เดือนนะครับ วันนี้อายุครบ 1 เดือนพอดีครับผม ตอนนี้ผมปลูกทั้งมันและข้าวโพด เพื่อจะให้พี่น้องดูว่าประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกสามารถทำให้ข้าวโพดที่ร่วงหล่นจากรถเกี่ยว มีฝักที่สมบูรณ์ หรือว่ามีเมล็ดได้นะครับ มีเมล็ดมีฝักได้ครับด้วยประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานะครับ นี่ครับต้นสวยงามมากครับ อายุเพียง 1 เดือนนะครับ อายุ 1 เดือน วันนี้เป็นวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ เอ้ย 20 ธันวาคมนะครับ ขออภัยนะครับ ก็อายุครบ 1 เดือนพอดีนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะครับ แถวของมันมีข้าวโพดขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็มันก็สวยงามข้าวโพดก็สวยงามด้วยประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องติดตามดูนะครับว่ามันแปลงนี้ผมได้เอาข้าวโพดไว้ด้วยไม่ได้สับทิ้งนะครับ ก็ดึงออกเฉพาะตรงไหนที่มันคุมต้นมันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังคุมอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ผมให้ขึ้นทั้งสองอย่าง เพื่อว่า ให้พี่น้องดูด้วยว่า เวลาข้าวโพดเป็นฝัก จะเป็นยังไงด้วยประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ ตอนนี้เป็นมันหน้าแล้งนะครับไม่มีฝนมาเลยตั้งแต่ปลูกยังไม่มีฝนมาเลยครับ1 เดือนเต็มยังไม่มีเคยมีฝนมา ถูกสักครั้งเดียวนะครับ แต่เขาก็สวยงามได้นะครับ ด้วยประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ เขาก็อยู่ใกล้ต้นข้าวโพดเกินไปอย่างนี้เราก็อาจจะเอาขออนุญาตเอาออกนะครับ เพื่อให้มันเขาโต ครับผม แต่ไอ้ส่วนไหนที่มันไม่คุม หรือมันอยู่ข้างๆก็ปล่อยมันไป แต่คนอื่นเขาไม่เอาไว้หรอกครับเขาเก็บออกหมดเพราะว่าเขาต้องการให้มัน โต และสมบูรณ์ได้เต็มที่แต่ผมเอาไว้ ให้พี่น้องดูว่า มัน สามารถที่จะ เป็นฝักได้ ด้วยประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ ที่ตอนนี้ข้าวโพดก็ ถือว่าต้นโต แล้วนะครับตรงนี้ก็ สมบูรณ์แต่ว่าเขาขาดน้ำนะครับ เพราะไม่มีน้ำเลยจะให้สมบูรณ์เต็ม 100% อย่างที่ หน้าฝนก็เป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้มันคือหน้าแล้งที่เขาอยู่ได้ด้วยเพราะประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ จากครบรอบ 20 วัน ผ่านมา 10 วันวันนี้อายุครบ 1 เดือนนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมองดูนะครับ อายุ 1 เดือน ว่าความสวยงามของ มันและข้าวโพดจากวันนั้นแตกต่างหรือแปลกตาขึ้นมา ไหมครับ นี่ก็ มองในภาพรวมๆนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ จากวันนั้นอายุ 20 วัน วันนี้อายุครบ 1 เดือน ถ้าหากไม่มีข้าวโพดก็จะมองเป็นมันเป็นแถวสวยงามนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเก็บข้าวโพดไว้ เพื่อ ให้พี่น้องได้ดูว่า ทำมัน และมีข้าวโพดที่ร่วงหล่นจากรถเกี่ยวด้วย จะ มี ฝักมีเมล็ด ที่สมบูรณ์หรือเปล่าแม้กระทั่งที่ไม่มีน้ำ ฝนมาช่วยเลย ผมอยากให้พี่น้องดูว่านี่คือประสิทธิภาพของ ซูเปอร์ไมโครมิกสามารถที่เขาจะทนแล้งได้อยู่ได้นะครับ ปกติข้าวโพดขาดน้ำไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าของเรา สามารถ ที่จะยืนยงคงอยู่ จนเป็นฝักได้นะครับ คลิปนี้ก็ มาถ่ายทำให้พี่น้องดู ว่าประสิทธิภาพของซุปเปอร์ไมโครมิกเขา ไม่ใช่ทำให้แต่ความ สวยงามอย่างเดียว สามารถยังทนแล้งได้ ทนแล้งได้อย่างเดียวไม่พอ และ หัวก็จะมาเร็วด้วยนะครับ หัวมันจะมาเร็วกว่าปกติคอยดูนะครับ รอบนี้ผมเพิ่งฉีดไป2รอบนะครับ ฉีดไป2รอบ ต่อไปรอบที่3ท่านคอยมาดูนะครับ ดินจะแตกร้าวหัวจะเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมให้พี่น้องดูเดินดูทั้งแปลงนะครับ ว่าความสวยงาม มันอายุ1เดือน หน้าแล้งไม่มีระบบน้ำ ได้ขนาดนี้ถือว่า สวยงามครับเนี่ยดูครับ ต้น ใหญ่สมบูรณ์ครับ ครับผม อันนี้คือ ประสิทธิภาพของซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ นี่ขนาดมีต้นข้าวโพด มาข่มเขาอยู่นะครับ เขาก็ยังสวยงามได้ขนาดนี้ ครับมองภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆ เพราะว่าที่ข้าวโพดยังอยู่ได้ เพราะประสิทธิภาพของ ซุปเปอร์ไมโครมิกที่มีทั้งธาตุหลักธาตุรอง และธาตุเสริมมี NPK พร้อม ช่วยยืดอายุความสด และชะลอการเหี่ยวเฉาได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เหี่ยวเฉานะครับ ถ้าเขาขาดน้ำจริงๆเขาก็เหี่ยวเฉาเป็นธรรมดา แต่ว่าอย่างน้อยก็ ยืดอายุให้เขา ทนแล้งได้ มากกว่าเดิม และก็ สามารถคงความ สมบูรณ์ ได้ กว่าปกตินะครับ เนี่ยครับความสวยงาม ดูแต่ละต้นนะครับ ดูความสวยงามนะครับ มันอายุ1เดือนนะครับเนี่ย สวยงามมากครับ มองดูครับมีแต่ต้นข้าวโพดเต็มไปหมดเลย ต้นข้าวโพดก็สวยงามนะครับ แล้วก็ มันก็สวยงามครับเนี่ย ถ้าเอาข้าวโพดออกจะสวยงามกว่านี้อีก แต่ผมอยากให้พี่น้องดูว่าข้าวโพดแล้งที่ไม่มีระบบน้ำจะได้ฝักไหม จะเป็นเมล็ดไหม ผมก็เลยอยากให้พี่น้องดู ผมก็เลยยังไม่เอาออกครับ ปล่อยไปเลย นี่ครับ นี่คือความสวยงามของ ประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิก ที่มีครบทั้งธาตุหลักธาตุรองและ NPK พร้อมผลิตนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศออสเตรเลียซึ่งได้วิจัยร่วมกันนะครับ ได้ออกมาเป็นซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ ผมถึงบอกว่าซุปเปอร์ไมโครมิกเป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นสินค้าตัวใหม่ที่สุดยอดจริงๆครับ นี่ขนาดมัน1 เดือนนะครับ ถ้าฉีดรอบที่3หัวจะมาทันทีเลยครับ อันนี้ผมฉีดไป2รอบนะครับ รอบแรกตอนเขาเกิดขึ้นไม่ได้10วัน รอบที่2ก็ฉีดเมื่อตอนอายุได้20วันนะครับ ตอนนี้รอบที่3ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เดี๋ยวถ้าฉีดรอบที่3นี้คิดว่าหัวน่าจะมาเลยครับ ครับผมยังไงก็ขอให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายติดตามผมนะครับว่ามันแปลงนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ จะเป็นเช่นไรข้าวโพดจะมีฝักหรือไม่ และมันที่ปลูกร่วมกับข้าวโพดนี้ จะเป็นเช่นไร จะได้หรือไม่ได้ แต่ผมขอการันตีว่าได้ทั้งมันและข้าวโพดครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ และก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกอยากให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนลองใช้นะครับ ลองแล้วท่านจะรู้ว่าดีแค่ไหน ประสิทธิภาพของซุปเปอร์ไมโครมิกสุดยอดจริงๆครับ ใช้แล้วไม่ผิดหวังครับ ผมเองใช้มาแล้ว3 ปีนะครับ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมทุกๆ10 วันนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมาฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกแล้วผมก็จะมาถ่ายทำให้ดูอีกรอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ